พ่อลือไปทางใดลูกหลาคือบ่เห็นพ่อลือ
แม่ครับ อีพ่อเพิ่นเข้าป่าหาตัดฟืนแต่เช้าๆผมครับแม่
ฮะ พ่อลือเข้าป่าบ่ลูกหลา
ครับ
แม่นแล้วก็ไปคือเก่าเล่านั่นล่ะ
อ้าว ใจบ่ดีแท้อีหลา
เอาจังซี่ครับแม่ เมื่อนี้บุญตากับน้องนั่นสิบ่ไปหาเล่นทางอื่นทางไกลครับแม่
จ้า
บุญตากับน้องนี่สิอยู่เป็นหมู่แม่เนาะ
สิบ่ไปเล่นไสสิอยู่เป็นหมู่แม่อยู่เฮือนนี่ล่ะแม่
เอาจัง เอาจังสีลูกหลา
แม่นมื้อนี้บ่ต้องไปใส่เด้อล่ะเด้อ
จ้า
เดี๋ยวถ้าพ่อลือมา
ครับแม่ป้า
แต่ว่าแม่ได้บอกกับพ่อลืออยู่ ว่ามื้อนี้พ่อลือสิบ่ไปไกลไหมลูกหลา
บ่ไปไกลแม่นบ่ครับแม่
ไปใกล้ๆกระท่อมเฮานี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับแม่
หยังก็ตามสั่งมื้อนี้น่ะเฮาเข้าไปหาพ่อลือเบิ่งถ้าพ่อลือจะเข้าเนาะไปเว้าความฝันให้พ่อลือฟังว่าไฟไหม้เฮือนเฮาเนี่ย มันเป็นจังใด มันเป็นดีหรือเป็นลายซั่นนี่อีหลา
ครับแม่ ครับ
มีอีหยังก็ไปปรึกษาพ่อลือเฮานำเด้อ
ครับแม่
อีหลาสองคนอยากเรียนหนังสือบ่แม่นบ่ลูก
แม่นจ้าอำค่าอยากเรียนหนังสือเนาะใหญ่เป็นสาวแล้วบ่ทันได้เรียนหนังสืออยู่
คุณตา แม่ครับ
ว่าจังไดล่ะ
หลานอยากเรียนหนังสือไหมไง
อยากเรียนก็สิเฮ็ดจังใด ครอบครัวเฮาก็หังทุกข์ทุกข์ยากยากตัดฟืนเผาถ่านขาย แล้วเฮาสิเอาเงินจากไสล่ะให้หลานเฮาเรียน
ก็จังว่าอยู่นี่ละ
แม่ครับ
ไหมก็เลี้ยตนลูกซั่นเด้ฟังได้ลูกละ
ถ้าน้องเพิ่นอยากเรียนน่ะบุญตาก็สิเปิดโอกาสให้น้องเรียนก่อนครับแม่
คือดีแต่อ้าย
เพราะอ้ายก็ต้องสละเวลาเวลาให้น้องตัวเนาะสละหน้าที่ให้น้องตัวเรียนก่อน
เอา กระเทือ กระเทืออำค่าสิเรียนจบอ้ายก็สิบ่เฒ่าค่าปลาอยู่นี่ติ
เขาก็สร้างหัวอ้ายทลาว่าแต่น้องเรียนจบ
เอา อีหลา
จ้า
ก็ย้อนว่าอ้ายฮักน้องนี่เด้อยากให้น้องมีอนาคตที่ดีซั่นเด้
เอ อ
เป็นอ้าย
จ้า
เห็นลูกทั้ง
ที่ดี
ครับ
สองคนน่ะฮักกันฮักกันแพงกันลูกหลา
ก็เลยสละ
ครับ
แม่ก็ดีใจแม่นเฮาสิทุกข์ยากๆแต่ว่าเฮาน่ะก็มีความฮักต่อกันแม่ก็ดีใจเด้อลูกหลา
จ้า
อำค่า
จ้าแม่
บุญตา
ครับแม่
มื้อนี้น่ะแม่สิพาอีหลากับเอื้อแม่แก้วไปท่าพ่อลือเฮ็ดกับข้าวกับปลาท่าพ่อลือเฮาเนาะลูกหลาเนาะ
ครับ
จ้า
จ้ากันเฮาไปลูกปะ
ขันจังสันก็มาไปเถอะละจ้า
จ้า
พ่อแม่เอ๋ย ลมสะบัดพัดตอง ใบตองกะขู่โลน ละพื้นนภามองมน ตะเวนตกคำคอยหิ่งห้อยระยับแสง ละหอมกินครีมกินแป้ง วาดวันใจผวาได้มาเห็นสาวงาม คิดสะอ่อนคน โก เราออกมาโชว์เรือนร่างกลางเวทีแสนป้ามาง ลูกสาวไผ่หนัวทาง สั่งมางามกระโด ขอจองไว้ได้บอดนาง พี่หมอลำนี่ก็ยังป่าวาง คาดผู้ดอกเชยชมว่าจังได้แม่ตาคม พี่สิขอเป็นแฟน น้อง และพี่ก็จองเอาไว้เป็นแฟนสิได้บอง หรือว่าชายบ่ลอ นางบ่หมายผูกมัน สัมพันธ์ ไว้ ว่าบ่งาม โอ้ย แฟนฟัง เอ่ย
ฝากสำเนียงเสียงตาล น้ำโบราณมาไกลสูง นี่คือหมอลำมัวศิลปะพื้นบ้านแต่นั้นลำยุคสมัย เพิ่นพากันสืบไว้แต่เข้าปูสังกะสา สืบทอดมานานโดนฮอดลูกหลานไทยพี่ เป็นของมีคุณค่า ควรรักษาประเพณีเอาไว้ย้ายเสื่อม ของกนบธรรมเนียมชาวอีสานได้ยกย่องของเฮาแท้อย่าปล่อยไหล อนุรักษ์สืบไว้ให้ของอยู่บ่มีตก มรดกอีสานไทยได้สาไก่ลือกำ วงการลำบ่หยุดยั้ง เดี๋ยวนี้ชื่อเสียงดังไปถึงเท่าสยามทิน ก้องไปทั่วธรณียินแต่เสียงก็รับรู้ หมอลำเลืองแม่ละตอก่อน เอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตื่นมาค่ะมาก็บ่อยากหอดเขาก็ยังว่า คิดหลายหลายอีหลา
ไปจังไหนแม่
ไหแพง
โอ้ย
คิดซอยแม่แหน่แม่ไปตามหาอีไหมท่องนั่งไหนก็บ่เห็นมันสินี่
ไปซนอยู่ป่าม่อน
เฮ็ดจังไดล่ะแม่
ก็บ่เห็นแม่
มันไก่สิฮอดมือฮอดเว้นเศรษฐีเพิ่นสิมาแล้วเด้อแม่
ก็เมียนตโนเสดีก็ใจดำใจดำ
บ่แม่นว่าไก่แล้วมันหอดมือหอดเว้นมันมาแล้ว
ให้เวลาให้ได้หน่อยนึงเนาะสิไปตามหาใส่ละ
หามือเนาะแม่เนาะ
ห้าเดือนก็บ่ว่านี่ห้ามือ
ลูก แม่นตัวลูกอีหลาไปทางบ้านหน่อยไปลูก
ตายแล้ว
ไปมาแล้วเด้แม่บ่เห็นเด้แม่
ทางทงหน้าทางภูเขาไปหาเบิงไป
ไปมาเบิดซุหม่องละอีแม่มันหาใส่กับบ่พอ
โอ้ยเฮ็ดจังได
สวนม่อนก็ไปมาแล้ว
อีหลาแม่มาเมื่อยแท้
สวนยางก็ไปมาแล้วหม่องมันเคยไปไปมาหมดแล้ว
เฮ้ย
เศรษฐีมา
มาเสียที
เศรษฐีมา
มันต้องแบบนี้พวกนี้นะ
มาจังไหนดีล่ะจังไหนแม่
มันมามักดี
เจ้า เจ้าเจ้ามีเจ้าเจ้าเท่านั้น
แม่ เจ้าต้องรับหน้าเด้อ
มันอยู่บ้านอยู่ซองมั้งนี่นะฮะ
เจ้าเจ้า
เฮ้ย
เจ้าผู้เดียวได้ไหม
กระท่อมหลังนี้โอ้ยบ้านหลังนี้มีคนอยู่วะนี่ฮะ
เศรษฐี
มันก็มีมีเซซ้อนแท้ฮะ แขกไปไทยมากรู้เบื้องหน้าเบื้องตา
อยู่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  อยู่อยู่ค่ะ
อยู่อยู่ค่ะ
เอาลงมาจ่อยมันเมียเลยฮะ
อยู่อยู่ค่ะ
มาย่านเจ้าสันเด้อเนาะเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
มาหอดบ้านไอ้ยาทองใบเมื่อกี้น่ะ
น้ำหาใส่เงินก็บ่มี
ไอ้โมโห มันก็มีมีคนมาสรุปหน้ารถตาบ่ฮะ
เจ้าเจ้า
สิไปตามหาใส่บ่มีข่าว
เจ้าเด้อ
หอดมือมันพันนัด
มีความ
เงินกะแหงใส่เบิดเร็วตายตาย
ไว้แล้ว หาวันที่เขานัดไว้นะ ว่าให้มันให้มันไปตามหาลูกสาวมัน
เจ้าเด้อแม่
แล้วมันจะ
นอน
ท้องใบ
ไปตามหาหรือไม่ตามหา
มึงน่ะ
ผมว่ามันมีวินแนวนี้มัน
ย่านตั้งแต่บ่งาม
ขอยกระย่านคนบ่งามเนาะ
มันบ่ไปแท้ มันสิกลัวเขาแล้ว
สูตรใจกูสิแพงปานใดมึงก็ไปสู่
ข่อยก็ไปเอาเงินไปเฮ็ดนมเขาแล้วเออ
เฮ้ย
โอ้โอ้ลุงเศรษฐี
ออกมาเลยเนี่ยว่าเบื้องหน้าเบื้องตาเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะท่านเศรษฐี
สู่เขาเด้อแม่เด้อสู่เขาเด้อ
สู่เขาเจ้าเขาเจ้า
นี่ถือว่าคนแก่ซะนี่นะให้เกียรติซื้อไหวสิแล้วมันจะมีแหละสมนาสมตาแล้วไม่อยากไหว
ตอกย้ำตอกย้ำดีดีดอกว่ากูแก่
เพิ่นว่าเจ้าเฒ่า
บ่เฒ่ากูแก่ซื่อๆมาจังไหนคุณลูกค่ะตามหาใส่กับบ่พอซะนี่เดียว
ทั้งเฒ่าทั้งแก่
แม่ใบ
นี้
อันที่จริงนะแม่เท่ากอยก็ต้องทำนาสีสวยแบบนั้นดอกฮะ อันที่จริงดำเกินนะ
ยิ้มแม่ยิ้ม
มันไม่เป็นคนใจไม่สารกรรมขนาดนั้น
ยิ้ม
สงสารผู้หญิงตัวเท่าๆอยู่ดอก
แม่มันมาเจ้าเฒ่า
วิสูง
มันมาเจ้าเฒ่า
อย่าตอกย้ำกูหลายเว้ยเคยคำนี่แหมเฒ่าเฒ่าแก่ๆนี่กูบ่แหงบ่มัก
ไปยังจะมาตอกย้ำ หัวว่าดำเกินเสียอย่างขนาดไหนฮะ
มึงสิบ่เฒ่าจักเทื่อบ่
ที่ลูกสาวของแม่น่ะหนีไปนะ ไม่ต้องไปบอกคำนั้น มันก็จะเท่าคือกันแต่ว่าณเวลานี้นะ นำเกิดมาท่วงสัญญาไม่ต้องมายิ้มใส่ใส่อิงใส่
แม่ ยิ้มแม่ยิ้มยิ้ม
ฉันไม่มีอารมณ์ จะบอกให้
มีแน่อารมณ์นะ
ห้าเมื่อแล้วที่นัดกันไว้กับแม่เป็นบ่
เออ ยังว่า
ค่ะ
ว่าให้มาม้าไปตามหาลูกสาวเน่ะ ไปแล้วไป อะ
เยี่ยมแม่เยี่ยม
อันคำแพงคำพ้อย
ไปอยู่ค่ะไปอยู่
ไปอยู่
ไปแล้วไปมาแล้วกลุ่มเหนือกลุ่มใต้บ้านหน่อยบ้านใหญ่
ก็ไปมาแล้ว
บ้านโคกระโดน บ้านทรงสมบูรณ์บ้านเอี้ยงก็ไปมาหมดแล้ว
เห็นบ่
กรุงเทพก็ล่องไปแล้ว
อย่า
เยี่ยม
อย่ามาบอกแก้ผ้าหน่ารอดแล้วจะบอกให้เด้อ ดำเกิดไม่คนโง่แล้วจะบอกให้
ก็แม่ไปอีหลีเนาะ
เศรษฐีฉลาด สงสัยย้ายพวกกันไปเป็นบ่
ไปอยู่
ไปมาแล้ว
แต่มันกะ
เอาจะสิเนาะไอ้ว่า
บอเห็นสันเดเดี๋ยวนี้
อยู่หันซะก่อนเดี๋ยวจะปรึกษากับน้องก่อน เฮ้ย
แม่เสี่ยวจังไดดี
เรื่องนี้มานี่น้อง
เฮ็ดจังไดล่ะแม่
เงินเพิ่นน่ะข่อยก็ไปเฮ็ดนุ่มหมดแล้ว
อีทักยายต้องใบว่าว่าขั้นไปว่าสันว่า
ก็ย้อนพวกตูแหละ
เอาจังสี่
สูสวยๆข่อยก็ไปตัดมานี่
เข้าสามคนไปตามหาอีไหมทองเนาะตามหาบุญเรื่องพร้อม
โอ้ตายตาย
เพราะว่าตามมาแก้แค้นมันสะใจบ่
เจ้าเด้อ เจ้าเด้อ
แม่น
เจ้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน
เจ้านั่นละเอากับเพิ่นเลย
สิบอกกับมันเด้อ ทำพิธีออดอ้อยมัน
เออมันบอกเอากูมันบอก
มามา
จ้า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 จ้
ค่ะค่ะค่ะ จ้
แต่มันยัน
า
า
คือเนาะมามาเอ้ย
โอ้ บ่ได้ยาน
จังสี่ยังไม่หนีมามา
สันสู่ซื่อๆสันสู่ค่ะ
สั้นสู
มาจังไหน
เท่าไปนี้ไม่ไฟไปนี่นะ เนี่ยว่าเนาะ
มันบ่มีกับบ่ได้ยากได้
แม่เบิ่งเอวแน่
เออ
เผาทานใส่หรอก
ก็แต่ว่าวันเถาโอ้ยนี่ก็ได้
จะไปย่านเด้อ
แม่
จ้า
เอาจังสิถ้าผมว่าเนาะ ผมก็เห็นใจแม่อยู่คือกัน เพราะว่าแม่ก็อายุมากแล้วเห็นบ่
ค่ะ
ใส่พวกสาวแสดงสีทั้งหลายแหล่ไปก็คือสิเสียสร้างบางคันนี้จะมาข่มขืนแล้วดอกนั่นนะ
เอา ว่าแม่นสิเอาลูกสาว
พูดนะ เบิ่งเต้เนี่ยลูกสาวของแม่พูดนะ
ไว้หุ่นดีหุ่นเซ็กซี่กระดอนน้องล่ะ
อีแดงสะบัดโอ้ย เอาว่าละเอาว่าฮะ
อยากเอาตีนทับมันกูละไอ้อีนี่
มันจะดีพูดสิแต่ว่าเทิง
เขาว่าบ่มวนคักเนเป็นผู้บ่าวผู้แพ้จังใดกระโดดกระเดียมันสิได้
เออ มีแต่ของใหญ่ๆเลยแม่ แต่ว่าผมก็
จะได้เมียน้อย
เมียน้ำหมู่บ่มันก็
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เมียอยู่
บ่มวนกระโดด
เขาไปตามหาไหมทองยังผูกปอดแล้วก่อนบ่
นายซับประกอบได้
ของดีๆของงามๆมันบ่มักแม่มักของเสีย
ปัจจุบัน เอาภายหลังมันบ่
เดี๋ยวพวกนี้จังจัดการที่หลัง
ไอ้ ไอ้มีแผนอยู่
พี่ ว่าจังไหน
อย่านะอย่ามาตีว่าข่อยหน่อยอย่ามาตีว่าจังใส่จังสี่ให้ถามแน่นอนเจ้าน่ะใหญ่ซ้ำใดยะนี่
ว่า ว่าจะไรล่ะไปเพิ่งกันนะ
ข่อยบ่ใหญ่ดอก
เป็นหยัง
อ่า
แต่ว่าข่อยเลว
<laughs> สิบ่
เอามันเลยลูก
แม่
จ้า
เสียจังไหน
สู่มันสู่มันบอกมันไป
ถ้าเจ้าน่ะเธอน่ะสิเร็ว
เออ
เธอน่ะก็เร็วตั้งแต่เด็กแต่ปากแต่เธอนั่นล่ะ
เออ อืม
แต่ว่าเธอน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันสวยฉันอึม
เอาสบาย เอาเลยหลานเอาเลย ชั่วคุณ
อ๋อ
โอ้
เหรอ
พี่เอาว่ากูเนี่ยบอกโอ้ย
ไอ้บ่ลูกสาว
นี่
สะใจไหมจ๊ะ
แม่แดงสีมันนี่เนี่ยเกียรติสุดา
จะขี่มันจะแม่ลูกแม่
แต่ก็สวยเนาะ
เวทีนี้ไม่ใช่เวทีเต้นเอาโก้นะจ๊ะ
เสีย เสียคะ
ว่า
มาเอากับไม่ไม่แพงทอ
โอ้อันนี้จริงกับมันเล่น
เออไม่แพงเด้ จังไหนอ่ะเสียคือบอ
โอ้อันที่จริง
เอา
ได้
โอ้
ภาคสามเลยลูกเอาภาค
ไม่ทองแล้วบ่สู้หัว
โอ้นี่นะบักแตงโม
สาม
อ๋อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
โอ้นี่นะบักสมโอชัวโอ้ย โอ้นี่นะบักสมโอ
เสียละ
ที่จริงกันใหญ่มาดิมาลำนี่เนาะ
จังเด็กแล้วก็ต้องสนใจเขาอยู่แล้วแหละ
จังสี่ละมัน
เสียค่ะ
มาจากไหนครับ
เสียค่ะ
โอ้ย
อ๋อเสียค่ะ สนใจไม่แพงเถอะ เนาะ
โอ้ย
ขัดสิเอาอีเมียแล้วก็สิเถาโหด
ก็สนใจอยู่
ไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าณเวลานี้
เป็นอย่างค่ะ
พี่เกิงต้องตามหาพี่สาวของเธอให้พบก่อนโอเค เพื่อมาเธอใจเย็นๆนะจ๊ะ
แม่
น้องชายของพี่อยู่
เขาบอกเอา
เสี่ยวเลยไหมท่วงผู้เดียว
เอาไหมท้องผู้เดียว
เดี๋ยวแม่จัดการเองลูก
จัดการเดี๋ยวนี้
มามา
มาจังไหนคุณลูกเศรษฐี
มามา
เขาใส่ของใดเลย
แม่
เป็น
เอาจังสินะ
เปล่า
อันนี้จริงนำเกินเห็นใจแม่อยู่คือกันเอาจังสิ ผมสงสารแม่อยู่คือกันเพราะแม่ก็อายุ มากเป็นผู้หญิงเป็นบอ
อายุหลายซื่อๆค่ะอย่ามาเถ่าเด้อลูกเด้อแม่บอ
มามาเอาสิเนาะให้ดำเกินไปตามหา โอเคพอ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเค
คันตามหาได้เสียจัดการเลยค่ะ
ยังไงนี่ยังหูจงปองกันนะ ฮะ ยังหูจงปองกัน จะรัก นี่ ปวดเนาะ นี่โอ้แล้วนะบังเต็ม
การเป็นงานเนาะ
แม่โอเคนะแม่เนาะ
เอกโคโอเคนั่นแหละ
ดำเกินไปตามเองเนาะแม่เนาะมาเนาะ
ค่ะสันนะ
แต่ว่า ถ้าดำเกิงตามมาพ่อพ่อจะจังไหนฮะ
ก็เอากับแพงใหม่ก็ได้ค่ะ ใหม่แพงก็ได้เด้อ
แม่จะไปทรงอยู่ท้ายบ้านเนาะลูกเนาะ
โอเคแม่
ลูกบ่เห็นทางไปนั่นแม่ไปไปพร้อมกันนี่แหละ
ไปพร้อมกันเนาะแม่เนาะโอเคเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เสียงร้อยล้มมาพบทาน ศรัทธาทาน ที่รอชม หวานหรือขมไม่ลองชิมได้อิ่มน้ำมโนนอม แนวของหอมอยู่น้ำปลา ความเลือดสาอยู่น้ำพอง ทั้งเจ้าภาพไปติดต่อ เขียนจ่อหมอคืน สู่บ้าน หลานน้อยว่าบ่ลืม ในหัวใจได้ปาปืม ป่านได้เดิมสุราเมา หัวใจเบาเห็นแฟนมอง ตามปองทางบ่วางสิน ผู้ฟังเอ้ยคือจังนินกับฟ้า หน้าที่ทานยาอันบ่ เกิน ผม ลำอยู่แต่ทางเถิง บุญบ่ถึงแฟนอยู่ไตยามมาได้ดอกจองยามเดนอง
แผนนี้มันต้องสำเร็จ
ขอขอบคุณทั้งหมู่บ้าน สมหลานอ่อนได้วอนมา การศึกษากับพ่อควร ได้มวลนำในคำเบา หลานขอเอานิทานต้นดนมานานบ้านเคยสร้าง ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่และศรัทธา ลงว่าจาขันอ่อนน้อม ขอยอมไว้ อย่าปล่อยวาง พระคุณหล่น
ไปคุณลูกไป ต้องเป็นไปตามแผนค่ะ
อดีตหลังยังหวนพอ วันคืนรอบ่มีข่าว ถ้าผู้สาวออกจากบ้านมันนั้นลำได้หำหอน ตอนนี้ลงทุนสร้างห่างทางหัวหาย เมียเอาใจทุกคำเศร้าคอยจ้าเบาบ่ห่างคิง ความเป็นจริงสงสารลาผ้าไม่ท้องนี่มา เวลานี่บอกคือเก่า เมียนอนดึกตื่นแต่เศร้า สงสารเจ้าขอบทุกทน ย้อนความจนมาทนได้เลยหนีมา จากบ้านเก่า เป็นห่วงหลายแต่ลูกเจ้า กำลังให้เนาะแอวหลัง นอเอ้ย นี่นอ นี่
ไอ้บุญลือ
ว่าจังไดน้องละ เป็นจังไดเฮานี้ออกบ้านมาหลายปีแล้วจนได้ลูกน้อยโตก็ได้หลานน้อยทั้งสองของชายหญิงเป็นจังไดหลานดื้อบ่
มันก็แมนอยู่ดอกไอ้เดี๋ยวนี้หลานเฮากำลังดื้อกำลังเว้าได้เว้าเป็นสิดิ
โอ้ยเราหักลูกหักป่านแต่งแพงป่านตาได้ลูกแล้วแต่ว่าเบิ้งท่าทางไม่ท้องนะตั้งแต่หนีมานะจากว่าเป็นจังไดทั้งโศกเศร้าเหงาหงอยหรือว่าสิคือฮอดบ้านคือฮอดแม่กับบ่หูจัก
ห่วย ซีโบแมนอยู่ติไอ ผมนี่ก็มาสังเกตอยู่คือกันดิเอาปีนางเราเป็นหยังกันเลยว่ะเราคือสิโศกสิเศร้าแท้
โตกับสังเกตเห็น
เป็นเงาเงาแม่นไอ
ไอ้ลือ
บอเอามาพอดีเอาไหม
เอา มาพอดีบาดนี้
ไอ้ลือจ๋า
พ่อ
เอาลูกลา
อาดนะครับพ่อหลานสองคนกับมานํบาดนี้
สำบายดีลูกพอ ไหม
จ๋า
เป็นจังไหนคือท่าทางคือคือเป็นหน้าบ่สดชื่นแท้ไหมมีเรื่องอีหยังไหม
ไอ้ลือ ไหมมีเรื่องบอดีมาบอกสู่ไอ้ลือฟังสันได้อาย
มีเรื่องอย่างไหมคือว่าเรื่องบ่ดีจังสั้นไหมเอานางก่อนลูกลา
ไอ้ลือ
พากันสิแต่งตัวไปใส่โน้นนี่เนาะ
เมื่อคืนนี่ไหมท้องฝันบ่ดีแม่อาย
เอาจังไหนคือว่าฝันบ่ดีไหมฝันมาจังไหนไหมจ้า
ไอ้ลือเมื่อคืนนี่ไหมท้องฝันว่าไฟไหม้เฮือนนะแม่อายบ่เหลือจ้าอักเป็ดใหม่หมดเลยแม่ไอ้ลือ
หือ ไหมฝันมา
ฝันว่าไฟไหม้เฮือน
ไฟไหม้เฮือน
ไฟไหม้ค่ะเอา
แม่นครับเอา
มันใจบ่ดีบ่ล้านเพิ่นว่า
มันบ่ดีแม่นบ่เอาไฟไหม้เฮียน
มันเป็นร่างลายแม่ไอ้ลือ
ไหมไหมจ้าบ่ต้องไปคิดมาก
เออ ฟังพ่อเจ้าเว้า
นอนหลายฝันหลายฝันให้กลายเป็นดีก็ได้ดอกไหม
นั่นเห็นบ่
บ่ต้องไปคิดอีหยังมาก
ไหมไหมเกิดน้ำอีแม่ท้องใบอยู่ทางบ้านแม่ไอ หรือว่าอีแม่เราเจ็บเราไข้เราป่วยที่ไอ
ไหมจ้า
พาไหมไปยามอีแม่เนี่ย
ใจเย็นๆไหมเอาจังซี่ไปตอนนี้บ่ได้ได้ไหมคันสิไปเยี่ยมแม่ตตอนนี้อะ แม่ของไหมนะเขาสิแจ้งตำรวจจับไอ้ลือทนเอาตัว เอาเอาไว้ตอนเย็นๆสะก่อนไหมให้ลูกเขานะได้เรียนหนังสือใหญ่หูจักความก่อนเดี๋ยวอ้ายสิพาไหมไปดอก
ไอ้ลือ คันไอ้ลือว่าจังสันนะ ไหมกับบวาดอกแต่ว่าไอ้ลือสิเขาปลาหาตัดฟืนอยู่บ่อ้ายมือนี่
เอา ไหมจ๋าต้องไปคือเก่าได้ไหมขั้นบ่ไปตัดฟืนเผาทานขายนะเฮาก็บ่มีเงินสิมาซื้อข้าวกินได้ไหมไหมบ่ต้องเป็นอย่างดอกมันบ่เป็นอย่างดอกนอนหลายฝันหลายซื่อๆดอก
ไอ้ลือคันไอ้ลือสิไปอีหลี ไอ้ลือก็อยู่คำอย่าอยู่คำอยู่มืดเด้อเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อไอ้เด้อไหมใจบ่ดีแม่
โอ้ไหมจ๋าบ่ต้องไปคิดอีหยังมากไหม นอนหลายฝันหลายคือผู้เฒ่าเพิ่นว่ามื้อนี้น่ะอ้ายสิฟ้าวไปตัดฟืนสันเด้ย่านมันแดดฮ้อนก่อนให้ไหมอยู่เฮือนอยู่ซานคันไหมบ่สำบายอกบ่สำบายใจไหมห้ามออกจากกระท่อมเฮาเป็นเด็ดขาดอยู่ในกระท่อมเฮานี่แม่นไผมาเอิ้นกระซางบ่ต้องออกมานอกเสียจากเสียงไอ้ลือคนเดียวเท่านั้น จำได้บ่ไหม
จำได้อยู่อีหลา
จำได้บ่ลูก
จำได้จ้า
อำค่ะ
จำได้บ่ล่ะ
บุญตาลูกหลา
จำได้อยู่อ้าย
มื้อนี้นะพ่อลือว่า คันน่ะใจบ่ดีคันบ่สำบายใจน่ะบักหลาบ่ต้องออกไปหาเล่นใส่เด้อลูกเด้อ
ครับแม่
อยู่ในกระท่อมเป็นหมู่แม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
ลือ
ฟังคำพ่อคำแม่เด้อลูกหลานเด้อ
อยู่บ้านเด้อ
จ้า
ลือจ๋า
เดี๋ยวเอากับพ่อไปตัด
จ๋า
คันจังสั้นนั่นไอ้ลือ
ฟืน
อย่าลืมหมักพริกพวนนะเอา
น่ะน่ะ อย่าอยู่มืดอยู่มืดเด้อ
โอ้ยหมักพี่บวน โอ้ยได้ได้ได้
เอาหมักต้องแรงมานำเด้อเอา
ไหมเป็นห่วงแม่อ้าย
หมักต้องแรงเออเดี๋ยว
เด้อ จ้า
บ่ต้องเป็นห่วงอ้ายดอกอ้ายสิเฝ้าไปแล้วก็สิเฝ้ากลับมาหาใหม่ให้เร็วที่สุดเพราะว่าอ้ายเป็นห่วงลูกห่วงเมียอ้ายคือกันคันจังสันอ้ายสิเฝ้าไปเด้อใหม่เด้อ
เอาสิหามาให้ หมักต้องแต่ง
จ้า
ไปลูกลาอย่าดื้อเด้อเป็นหมู่แม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
เข้าไปกันพ่อ
ไอ้ลือ
อะ
เดี๋ยวเอาไปคนเด้อ
กับข้าวกับปลาน่ะไหมแตงไว้ให้แล้วไปเอาอยู่
จ้า อย่าลืมหมักต้องแรง
โอ้
บักบักต้องแรง
เด้อ
กับข้าวกับน้ำ
กับบักพี่บวนติ
จ้า
บัก
หนาจังสี่ต้องกินหมักกะเบา
โยไปห่อเอาเขาเอาน้ำ
ไปห้องเขาน้ำ
แมน
จ้า
ครับ
ไหมแตงไว้แล้ว
พี่นางโตแตงไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อยู่เฮือนอย่าดื้อเด้อลูกเด้ออำคาบุญตาพอสิเฝ้าไปแล้วก็สิเฝ้ากลับ
อีพออย่าอยู่โดนเด้อ
บ่ยุ่นเดินไปลูกไปไหมไอ้ไปเด้อ
จ้า จ้า จ้าไอ้ลือ
ไอ้คิดห่วงไหมอยู่เด้ไหมอย่าออกจากกระท่อมเป็นเด็ดขาดเด้อไหม
ไอ้ลือฝ่าไปฝ่ามาได้ลือ
บาย
บ๊ายบายครับพ่อครับ
อย่าสะออกจากกระท่อมเด้อไหมเด้อ
จ้า
เอิง
ครับ
ยังไง ย้ำมานี่แล้วย้ำมานี่
แต่หิวเขาครับ
เดียวนี่นะ
ผมหิวเขา
อำค่าหิวข้าว
ละ
เขาตา
ขัน
จ้า
มหาบักลือ
สั้นเขาไปอยู่ในบ้านเขาไปลูกลาปะ
แล้วก็ไอ้ไหมทอง
เขาไปอยู่ในกระท่อมฮะ
มาหลายปีแล้วมันบ่
หลายปีแห้งละอาย
แล้วมาเจอหน้าค่าตาของมันเลย
น้ำจังไหนกับบ่พ่อตามหาใสกับบ่พ่ออีก
แม่นอยู่ ว่าจะไหน เรื่องฤทธิ์เมียบ่ลา
มื่อนี้มีหยังกินหลา
เมียบ่ ว่าแห้ง
อำค่าปนป่าไว้ในตู้นั่นละอ้ายเปิดมาสู่อีเมกินแน่
ก็จะมีแห้งมันบ่ออกเนาะ
บ่ดอก
โอ้ ละ
สิบูดอีหยังเฮ็ดแล้ววังหันนี่เนาะ
เพิ่งเมียบ่ละ
ถามว่าเมื่อยบ่มันเมื่อยใจไอ้
เมียใจ
หาคนนี่หาบ่พอมันเมื่อยเมื่อยเมื่อยใจ
หิวเขาหิวน้ำบ่ละ
มันตั้งแต่มาพุ่นได้อ้ายบ่บ่ทันได้กินอีหยังเลย
แม่นอยู่เขาตามหาไอ้ไหมทอง แล้วก็บุญลือ ได้สี่หาปีเรียนบัวแล้วก็พบพ่อหนามันเลยแล้วก็ตามสั่ง ดำเกิงแล้วก็บันเทิงแล้วก็เรื่องฤทธิ์ต้องตามหาเห็นผมเป็นพ่อนะบ่ละ เมื่อนี้ เขาตามหามัน ตรงมากระโดงกลางป่าแห่งนี้ เทิงมานี่เทิง แล้วมานี่แล้วมา มานี่อย่าหันไปนี่ มานี่ เห็นบ่เห็นกระท่อมหลังน้อยบ่ กระท่อมหลังน้อยอยู่อยู่กลางโดงกลางป่าแห่งนี้ไหม มันต้องเป็นกระท่อมของคนบ่เออเสียงหมาเสียงหมาเห่าพร้อม เอาจังสี่ เดี๋ยวอ้ายจะไปถามเบิ่งเด้อ ไปขอกินน้ำ ให้พวกเจ้านั่งถ่ายอยู่ห้องใหม่เด้อ
จะดีไอ้
เดี๋ยวอ้ายจะไปเอิ้นถามเบิ่งว่าสิมีคนอยู่บ่
ครับผม
โอเคเด้อ ถ้าอ้ายอยู่นี่เด้อ ดำเกิง ตามหาไหมทอง มาฮอดการหกกลางป่าแห่งนี้ แต่แล้ว เพราะดำเกิงมองไปตั้ง หลังของดำเกิง เห็นกระท่อมน้อยๆหลังนี้ทุกกลางดงกลางป่าแห่งนี้ มันต้องมีคนอยู่แน่นอน ผีสางนั่งไม่มันสางกระท่อมบ่ได้ดอก ดำเกิงสิดัดเสียง ขอกินน้ำ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่